เดี๋ยวนะคะ โอเค ทานข้าวหรือยังคะ เสร็จนี้ค่อยจะไปทานใช่ไหมคะ จะไปทานอะไรคะ จะได้ลอกถูกค่ะ คิดยากเหมือนกันเนาะ เราไปกินหมูกระทะกันไหม
ขนาดนี้ได้ไหม
ฮะ
ขนาดนี้ได้ไหม
ขนาดไหน ได้ค่ะ
อ๋อได้แล้วเหรอ
<laughs> โค้ชขามีแต่คนอื่นอยากจะย้ายนะคะ
โอเค
โค้ชอยากย้ายมา อยากบอกโค้ชว่าเปลี่ยนกันไหม
โค้ชให้เหตุผลว่าโค้ชไม่มีพี่น้องแล้วไงอยู่นู่นน่ะมีแต่พี่สาวคนเดียว
โอ้ หาเอาก็ได้พี่น้องหลายหลาย เขามีแฟนไหมคะ
มีลูกชายหนึ่งคน
คนไทยไหมคะ
ไม่
คนเกาหลีอะคะ
คนเกาหลีอืม
เอาแล้วแฟนไม่มีพี่น้องเหรอคะ
มี
ก็ยังไงก็ได้กลับเกาหลีเหมือนเดิมใช่ไหม เดี๋ยวตัดข้างนี้ให้ก่อนนะคะ นิดนึงนะคะ ไหวไหมคะ เจ็บไหมคะ ไม่เจ็บนะคะ เจ็บนิดนึงนะจ๊ะ โอเค เสร็จแล้ว เจ็บไหมคะ ไม่เจ็บนะ ถ้าเจ็บแล้วบอกได้เลยนะคะ ช่างจะพยายามทำค่อยๆให้มากที่สุดนะคะ <laughs> ไม่น่าจะค่ะ ใช่เลย พร้อมนะคะ ตึงๆไหมคะ ยาที่ใส่ให้ไปตึงไหม ตึงเหยียดจะเต็มที่เลย เราคุยกันก่อนนะคะ มีอะไรค่อยๆคุยกัน อย่าเตะช่างนะคะ อย่าถีบช่างนะคะ <laughs> เก้าอี้ใหม่ ตรงหน้าหนูพอดีเลยค่ะ ถึงนี่ใช่ไหมคะ
รู้มากเลยอะ
มันน่าจะมีหนังด้วย
ถูกต้อง
เคยลองเอาออกแล้วมันออกไม่ได้
อ๋อ ถ้างั้นเดี๋ยววันนี้เอาออกให้ทั้งรากทั้งโคนนะคะ แต่อาจจะเจ็บหน่อยฮึบไว้นะคะ
ค่ะ
ถ้าไม่ไหวบอกนะคะ
ค่ะ
ตัดแล้วนะจ๊ะ
ลุ้นลุ้น
คราวนี้พี่นุ้ยก็จะมีคลิปให้ดูแล้วค่ะ
ใช่ใช่ก่อนนอนต้องได้ดูนะ
เอาหนูก็ดูเหมือนกันนะคะ
ดูเหมือนกันใช่ไหมคะ
เออ
พี่นุ้ยมาฝั่งนี้ได้ค่ะพี่นุ้ยจะได้อรรถรส
อ๋อเอออรรถรสใช่ไหม
ไม่เสียค่าเข้าชมค่ะ
แต่เอาออกแล้วโล่งโล่ง ถ้ามันไม่ขึ้นอีกเลยนะ
อ๋อ
จ้ะเท่าที่รักษามามีเจ้านี้แหละ
ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ และหลังจากนั้นพี่นุ้ยก็ไม่ตัดเองเช่นกัน
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นมาใหม่
<laughs> นิดนึงนะคะ ใกล้แล้วค่ะ อีก 20% เสร็จค่ะ ไหวไหมคะ
ได้ค่ะ
กัดฟันระวังฟันแตกนะคะ โอเค
เคารพธงชาติก่อนรักชาติมาก
เดี๋ยว ขออนุญาตเคารพธงชาติสักครู่นะคะ
สาวก็อยากมาตัดก็เลยบอกเปลี่ยนกากันพรุ่งนี้ค่อยมา
โอเค
ตัดเขาก็ไม่ขบหรอกเขาจะตัด
ตัดหนังใช่ไหมคะ ได้ค่ะพี่
เยอะไหมอะ
ได้อยู่ค่ะพี่นุ้ย
เริ่มไม่แน่ใจตัวเองเป็นโรคจิตหรือยัง
ติดตาม
โอ้โห เอออีกนิดนึงค่ะ
<laughs> พี่กา
ผู้ช่วย
ผู้ช่วยอยู่
ช่วยช่วย
ก็ผ่านมาแล้ว ชึบ
โอเค เก่งมากค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
ยอดสุดยอด
เก่งมากเลย
ไม่มีอีมีแอะเลย
กัดฟันอยู่ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ระวังฟันแตกนะจ๊ะ
มีหนังด้วยนะ
เดี๋ยวสาวออกมาให้หมดเลยจ้ะ ออกมา
อืม
เป็นมานานแล้วเหรอคะเป็นนานหรือยัง
สุดยอดเลย ลูกค้า
ตัดเองมาตลอดแล้วมันก็เป็นมาตลอดเราก็ไม่กล้าแทงเข้าไปเยอะ
อ๋อ
โอ้โห
ลูกค้าบอกสุดยอดเลย
เออ
ไม่มีบ่น ไม่มีเอออะอี
คืออยากเอาออกนานเลย
โอ้ย
รำคาญมานานแล้วใช่ไหมคะ
โอ้ย
ชึบ
คือเราหามันไม่มีร้านทำเล็บแบบนี้ไม่มี
เนี่ยแหละค่ะ เต็มเต็ม
ทำไม่ได้ค่ะ
ทำไม่ได้
แน่นๆ มีค่ะ แต่อาจจะไม่เห็นหนูใช่ไหม
น้องเขาเก่งมากเลย
บางทีหนูไม่ได้ถ่ายคลิปมาค่ะ เพราะลูกค้าแน่น แล้วก็บางทีพี่เขายุ่งอยู่ทำงานอยู่ แม่ไม่ว่าง พี่นางไม่ว่าง หนูก็จะไม่ค่อยได้ถ่ายอะค่ะ แต่ว่าทำทุกวันเลยนะคะ แซ่บ